ตรงนี้พี่น้อง พุ่น มีดอกนึง เจอดอกงามตัว แต่ว่าเนาอันไปหอนเฮียนยายกรก็ตัดออกอีกเด้อพี่น้อง โอ้ย ได้ดอกอยู่จ้ะ ย่างมา <laughs> เหยียบเต ลูกเห็นไว้นะจ๊ะ เอาดอกนี้ก็ได้ ดอกนี้งามอยู่ เออ ดอกนี้งามอยู่นี่ นี่นะพี่น้อง เห็ดกอจ้ะ สวัสดีจ้า พี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันเสาร์วันที่ 24 จ้ะพี่น้อง วันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 67 เนาะจ้ะ นี่ก็เข้าป่าพี่น้อง เมื่อวานนี้อยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เข้าป่า ติดธุระจ้ะพี่น้อง เอามากับลูกมื้อนี้ พญาคอนเราบ่ได้มาจ้ะ เราติดธุระ มีเวียกเฮ็ดงานนะพี่น้อง เอ้า สิโชคสิหมานกะมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ด พิกัดกะวัดภูพระลานสูงนะพี่น้อง อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลเนาะจ้ะ ไปนำกันเลยจ้า ผึ้งขาโกนจ้ะ ขาโกนเขาก็ปาดออกพี่น้อง เห็ดเผิ้งขมิ้นจ้ะ ตอนกะแกงได้ กอแดงจ้ะ เห็ดก็มีแต่แมงกินได้จ้ะพี่น้อง ดอกบ่งามปานใด ตัวนี้ อุ้ย ขาแต่ว่าแมงกิน นะพี่น้อง เห็ดกอจ้ะ ขาอยู่ตะปุเลยตัวนี้ สามดอก ดอกนึง โอเค อันใดอีกดอกพี่น้อง สี่ดอก สี่ดอก เห็ดกะดอกบ่งามปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย แม่งก็ ดอกฟ้าแฝดตัวนี้ ติดกันเลย โกอีกแล้วจ้า เห็ดมันปูจ้ะ โอ้โห พี่น้อง นี่เป็นขาโกนตัวนี้ สองดอก
ใช่ สองดอก
นี่ดอกหนึ่งนี่ นี่ทางหาบ่งาม นี่ ดอกงามเลยนี่ ดอกใหญ่เลย อ๋อ เจอดอกงามนี่ตัวนี้ แต่ว่าเนาอันไปหอนเฮียนยายกรก็ตัดออกอีกเด้อพี่น้อง กวนบ่หลายดอก มันสิปานให้เบิ่งค่ะ เลี้ยงกับเศร้ากด นี่มันปูจ้ะ หนึ่งดอกหนึ่งมันปูจ้ะ เห็ดปวกตาปานพี่น้อง ขูดขามันออกก่อน เยี่ยมที่คูใส่หมูขี้ดิน อ๋อ อีกดอกหนึ่งจ้ะ อีกดอกหนึ่ง ออกมาแล้วดอกสองดอกจ้ะพี่น้อง เผิ้งแดงข้าม โอ้ ขาตันนี่ตัน ดอกงามแฮง นะ ขาตันๆ เลย อ้าว เห็ดละโงกบานนี้ เห็ดอิหยังอันนี้ เห็ดผึ้งส้ม เห็ดผึ้งส้ม ไปแกงใส่สิมีรสชาติสีส้มๆ เด้อพี่น้อง อ๋อ ละโงกแดงจุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายกรก็เห็นอยู่ดอกบักบานมันบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง อ๋อ เป็นเหง้าไม้ ใช่เพิ่งกงไม้เลยนี่ เผิ้งหน้าห่อ เพิ่นคนเอิ้นเห็ดเผิ้งง่อยต่อ เห็ดปวกหยังเนาะ นี่มีดอกเดียวนี่เนาะ นี่ ปวกขาวก็เห็ดปวกหยัง เห็ดปวกดอกเดียวบ่ งามแฮง เผิ้งขาวจ้ะ ดอกเดียว เด้นี่ดอกง่ายๆ ดอกมันใหญ่เลยตัวนี้ เอาลูกมา เลยเนาะ โอ้ย มันตะเกียนด้วยนี่ค่ะ ขาตันจน พุ่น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  ดอกบักใหญ่เลย นี่ โอ้ย ดอกแบบใหญ่เลย เยี่ยมสิพี่น้องพุ่นน่ะ มาที่นี่หลายๆเนาะ พุ่นดอกหนึ่ง โอ้ย ขามันเน่าสอง มันเฒ่าถิ่มตัวนี้ สองดอกตัวนี้น่ะพุ่นน่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย ตัวนี้พี่น้อง พุ่น โอ้ย มีดอกหนึ่ง พอได้แกงอยู่จ้ะพี่น้องนะ เลือดจ้ะ เลือดถึงกำดอกหนึ่ง
นี่ค่ะเรียกมา
เฮ็ดหายากแฮะ เยอะนะ ดอกแดง สีดำ สีดำจ้ะ โอ้ย ขาเน่าบ่นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งตองจ้ะ สองดอกตัวนี้ โอ้ย ดอกแข็งๆเลยนี่ ดอกนึงนะ ยังนุ่มๆอยู่นี่ โอ้ย ดอกนี้พี่น้อง เอาเห็ดตะปุเลย โอ้ย โกนบ่ โอ้ย โกนบ่หลายดอกนี่ สองดอกไปพี่น้อง ดอกแบบใหญ่เลย เห็ดเอ็ดเปียดเลย ขาสิเน่าบ่ซั่นล่ะ มีขาเน่าเด้อ เน่าเฮาก็ปาดออก เบิดตัวเน่าเลย เอาออก โอ้ พออีกแล้วบ่น่ะ ดอกงามๆ ตัวนี้ โอ้ ปาดเน่าตัวเน่าออก ผึ้งเลือดจ้ะ ผึ้งเลือดจ้ะ ของตองจ้ะ นี่ โกนแล้ว ปาดออกเอา เฮ็ดนาเลยจ้ะ ดอกนี้ใส่ได้บ่ ใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่จ้ะ มันเห็ดผึ้งขาว ผึ้งขาวอยู่กับเห็ดนาแหละ เป็นดอกนึงนาแหละ ผึ้งขาวจ้ะ ดอกที่นี่ออกจริง ผึ้งเลือดจ้ะ นี่จ้ะ ดอกนึง ผึ้งเลือดนะ ดอกบ่งามปานใดดอก แต่พอใส่ได้นะ เดี๋ยวสิพ้อจะได้ดอกพี่น้อง <laughs> ย่างจนว่ายังพ้อดอกหนึ่ง นี่ ผึ้งเลือดจ้ะ นี่ดอกหนึ่งดิพี่ ตัดขาออกกันหน้ามันอันนี้ ตัดออก เห็ดแดงนาจ้ะ เอา ผึ้งดำจ้ะ เอางามจะได้เห็น นี่บ่ โอ้ย ดอกแข็งๆ นี่ตัวน่ะ แกงแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งดำ นี่ตำไป โอ้นี่ โอ้ย เกือบย่างเสียตัวนี้พี่น้องเอ้ย เฮ้ย ก่อนย่างมาพอดี ไม้ดอกตัวนี้
ไอ้ผึ้ง
โอ้ย หลายดอกอยู่จ้ะ ย่างมา <laughs> เกือบเตะ ลูกเห็นไหวนะจ๊ะ นี่เอาดอกนี้ก่อนก็ได้ นี่ อีกดอกนึง เอาอีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้ก็งามอยู่ ฮะ อวยแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้ เงียบแฮง ป่าเห็ดนี่เงียบเงียบ ว่ามันมีสองคนกับลูกเลยพี่น้องในป่านี่ เงียบแฮง ไปแกงอยู่จ้ะมื้อนี้ บ่หลายจ้ะ เห็ด พอได้แกง ดูย่างก็ได้แกงอยู่จ้ะพี่น้อง ไปหูหุ่ม หูหุ่มหูหมองมันนะพี่น้อง มันก็ออกหมองละดอกสองดอกอยู่ คนบ่มาเก็บมันก็ดอกใหญ่อะนะ เห็ดเผิ้งขาโกนก็ได้ แต่ก่อนก็บ่ได้ฮู้หุ่มเบิดซุหม่องเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งขาโกนก็ได้ ไปฮู้หุ่มฮู้หม่องก็สิได้อยู่บ่จัก หม่องหุ่มสิฮู้มันก็บ่ออก บ่ได้ออกเบิดซุหุ่ม ลางหุ่มก็ออกหม่องละดอกสองดอก เผิ้งดำแน่ เผิ้งขาโกน เผิ้งเลือดเนาะจ้ะ เด้เห็ดเผิ้งดำสองดอก ย่างมาพ้อพอดี เผิ้งดำ ดอกเกิดแมงแวงดอก แม่เก็บเอาเลยนะนาง ให้แม่สิเก็บเอาโลด หาโลด สองดอก สามดอก สี่ดอก คุณตัวนี้นาง ห้าดอก พี่น้องนี่ เอาไปหามาก็เห็นแล้วนี่ เห็ดเผิ้งดำนะ ห้าดอก นี่ดอกหนึ่ง เห็นแต่หัวปงขอหลอก็มี สี่ห้าดอก เผิ้งดำ แต่ว่าดอกก็บ่ใหญ่ดอกแต่ว่า บ่พอฝนบ่ ฝนก็บ่ค่อยตกปานใดตกก็ตกบ่แห้ง เออดอกนี่งามอยู่นี่ นี่ หวานให้ขึ้นดำมาพี่ ดอกนี้ก็สิใส่ได้อยู่นะ ที่ละหวานปรุงขนอเลย โอ้ใส่ได้อยู่บ่หนักนะ โอ้ยสิได้เด้อบาดนี้ ว่าไงล่ะ มันเฒ่า โอ้ยดอกนี้ได้อยู่ดอก ปาดขาออก นี่ขาเน่าโอ้ย ตัวนี้ก็เฒ่าตัวนี้ก็บ่ได้พี่น้องนี่ล่ะ ได้ดอกเดียวนี่ ปกไว้ก่อน เอาเป็นเสื้อ ต่อไป จะเพิ่งเตี้ยจ้ะ ดอกงามเลย เพิ่งน้ำอ้อยจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ เพิ่งเลือดจ้ะ โอ้ยดอกก็บ่สมบูรณ์เป็นไรจ้ะพี่น้องแต่ว่ายังแข็งดีอยู่
เอาวันนี้ดอกหน่อย
ใช่ โอ้นี่ บ่เห็นได้นี่ดอกน้อยเป็นจูมนี่ เอาเฮ็ดกอจ้ะ โอ้ยแม่งจอ ดอกมันนี่เบิดเลย กลับนะพี่น้องกันนี่ เดี๋ยวที่ถ่ายบรรยากาศ ทางเมื่อยพี่น้องเบิ่งเด้อ กล้องก็สิตีงแน่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่กับตาก็บ่เห็น
ก็สิได้อีดอก
แต่ก็ได้แกงติ ตัวใดอยู่ได้ ตามเพิ่นเจ้ามาหาแต่หาเห็ดได้อยู่ค่ะว่ะ แดดคัก บรรยากาศตรงนี้พี่น้อง ท้องฟ้าแดดแดด มาพี่น้องมาฮอดบ้านละ นี่ ได้ก่อนก็ได้หลายเติบโอ้ยตัวนี้ นางงัวเอา <laughs> ดูในหลายเติบอยู่พี่น้องพุ่นนี่แกงใหญ่เติบได้นี่เครื่องกระตาพุ่นบ่ไปหน่อยได้พี่น้องเพราะว่าเห็ดมันก็ บ่ค่อยออกหลายนำพี่น้อง ออกแต่พอได้เก็บได้แกงนี่นะเอ้า ก็ถือว่าโศกมามันอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็มาฮอดบ้านฮอดช่องละ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า